สวัสดีครับ ผู้ใช้งาน BYD Seal ไฟว์ DM-i Super Hybrid และผู้ที่กำลังสนใจทุกท่าน ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวฟังก์ชันต่างๆ และการใช้งานหน้าจอกันอย่างละเอียดครับ มาเริ่มกันที่การปลดล็อกตัวรถกันนะครับ อย่างแรกเลยคือกุญแจนะครับ โดยกุญแจ Smart Key เนี่ยสามารถปลดล็อกได้ สาม รูปแบบครับ ปุ่มบนสุดนะครับผมก็จะเป็นปุ่มล็อกรถ ปุ่มถัดมาก็จะเป็นปุ่มปลดล็อกรถนะครับ และ double click ปุ่มที่ สาม ก็จะเป็นปุ่มเปิดฝาท้าย ส่วนปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับผม โดยเป็นการกดค้างไว้ โดยการสั่งงานของรีโมทเนี่ยจะสั่งงานได้ประมาณตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับว่ามีสัญญาณรบกวนมากหรือเปล่า สอง คือปุ่ม micro switch ด้านข้างตัวรถนะครับ ที่มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา และ สาม ก็คือดอกกุญแจสำรองที่อยู่ในกุญแจครับ ถัดมาครับ รูปแบบที่ สี่ ก็คือการใช้งาน เอ็น เอฟ ซี card ก็คือแบบนี้นะครับ ในการแตะที่ข้างรถ รูปแบบที่ ห้า ก็คือการใช้งาน BYD Application และรูปแบบที่ หก สำหรับรุ่นนี้ก็คือ BYD Digital Key ครับ ในตำแหน่งด้านคนขับขี่นะครับผมก็จะมีฝาช่องชาร์จอยู่นะครับผมซึ่งเป็นตำแหน่งการชาร์จแบบ เอ ซี ซึ่งรองรับอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์นะครับผมถ้าชาร์จโดย Portable Charge ที่แถมไปให้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง นะครับแต่ว่าถ้าใช้ Wall Charge เนี่ยก็ชาร์จเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้นครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องเติมน้ำมันนะครับผมซึ่งการเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยจะต้องกดปุ่มนี้ครับ และไปเปิดที่ฝาเติมน้ำมันครับ สำหรับช่องเติมน้ำมันนะครับผมก็จะอยู่ฝั่งนี้และการเติมน้ำมันเนี่ยจะเป็นการเติมค่าออกเทนมากกว่า เก้าสิบห้า ขึ้นไปและรุ่นนี้เติม อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ ขนาดความจุของถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า ลิตรนะครับ และการเปิดฝาท้ายจากภายนอกนะครับผมปุ่มก็จะซ่อนอยู่บริเวณตำแหน่งตรงนี้นะครับใต้ตัว Y อยู่ตรงนี้ครับ ฝาท้ายก็จะเป็นสปริงดีดขึ้นมาเลยนะครับผมในส่วนของฝาท้ายเนี่ยเราจะแถมอะไรไปบ้างนะครับก็คืออุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉิน อย่างแรกเลยตรงนี้นะครับหูลากจูงนะครับผม อ่าถัดมาครับใช้คู่กันเลยนะครับผมก็คือตัวนี้ครับ ปั๊มลมยางนะครับผมไว้สำหรับปั๊ม ลมเวลาลมอ่อนก็ได้นะครับรวมกับตัวนี้ครับใช้คู่กับตัวนี้เลยน้ำยานะครับปะยางฉุกเฉินนะครับผมก็ใช้ในกรณีที่ มีรอยรั่วนะครับผมที่ไม่เกินสักหกมิลลิเมตรนะครับผมถัดมาครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับผม ป้ายสามเหลี่ยมนะครับผมป้ายเพื่อแจ้งเตือนว่ามีอุบัติเหตุนะครับผมหรือว่ารถมีปัญหานะครับผม วางให้ห่างจากตัวรถสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับผมแล้วก็ถ้ากลางคืนนะครับผมเราออกมานะครับทำอะไรอาจจะ มีความเสี่ยงนะครับผมเป็นเสื้อสะท้อนแสงนะครับผม ถัดมาตรงนี้เลยนะครับผมเป็นนี่ที่คีบน็อตล้อนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า ล้อของเราเนี่ยมีพลาสติกหุ้มไว้นะครับผมเพื่อความสวยงามตัวนี้ก็เป็นตัวถอดได้นะครับผมแล้วก็สองอย่างครับที่แถมมาด้วยกันนะครับก็คือนี่เลย วี ทู แอล วี ทู แอล เนี่ยก็คือการใช้ไฟนอกสถานที่นะครับดึงไฟรถออกมาใช้และตัวนี้ครับ อ่า Portable Charge นะครับที่ชาร์จพกพาซึ่งตัวนี้ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณสิบชั่วโมงครับถ้าแบตหมด และเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้รุ่นพรีเมียมก็จะมี ใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาด้วยครับ และในส่วนของภายในนะครับผม เมื่อเปิดประตูออกมาก็ก็จะมีตรงนี้นะครับผมมือเปิดประตูนะครับผมพร้อมตำแหน่งลำโพงครับอยู่ตรงบริเวณนี้และบริเวณนี้ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นการปรับเกี่ยวกับกระจกมองข้างและกระจกด้านข้างนะครับผมซึ่งสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมก็จะมีการพับกระจกนะครับผม การปรับมุมมองกระจกนะครับผมปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถนะครับผม การเปิดกระจกออโต้นะครับทั้งสี่บานแล้วก็ปุ่ม ล็อกรถด้านหลังนะครับผมส่วนด้านตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดฝาท้ายและปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันครับ ในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมเราก็จะเห็นว่ามีช่องแอร์ด้านหลังนะครับผมแยกกันซ้ายขวาเลยนะครับผมถัดมาด้านล่างก็จะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี นะครับทั้ง Type A และ Type C นะครับตัวเบาะนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมเจาะรูไว้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีตรงนี้เลยครับผมที่วางแขนตอนหลังนะครับก็ไว้ใส่แก้ว ได้สองใบเลยนะครับตรงนี้อ่าถัดมาตรงนี้นะครับผมก็จะมีตำแหน่งของ ISOFIX นะครับผมไว้ตั้งคาร์ซีทได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมรวมถึงตรงนี้นะครับผมก็จะมีตำแหน่งของเอ่อที่เกี่ยว belt ไว้นะครับเวลาเราพับเบาะเนี่ย belt ก็จะไม่ไปทับกับตัวเบาะนะครับผม ในส่วนถัดมานะครับผมสำหรับภายในก็จะเป็นตัวพวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยสามก้าน เป็นมัลติมีเดียด้วยนะครับผมในส่วนของด้านซ้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับผม Intelligent Cruise Control แล้วก็การเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้าครับ แล้วก็การเพิ่มลดความเร็ว ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มกล้องรอบคันนะครับผม ส่วนด้านขวาก็จะเกี่ยวกับมัลติมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนเพลงไปหน้าไปหลังนะครับผมเพิ่มลดเสียงนะครับ ปุ่มโหมดก็คือมาจากสื่อว่ามาจากเพลงจากสื่อไหนนะครับผมแล้วก็ปุ่มเมนูแล้วก็ย้อนกลับตรงนี้เป็นปุ่มรับสายแล้วก็คำสั่งเสียงครับ ถัดมากันที่ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับผมส่วนด้านขวาก็จะเกี่ยวกับไฟเลี้ยวแล้วก็การเปิดปิดไฟหน้าครับ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้ว ก็จะแสดงผลในส่วนของด้านซ้ายก็จะเกี่ยวกับพละกำลังนะครับ ว่ารถคันนี้กินไฟไปที่เท่าไหร่นะครับผมถัดมาก็จะบอกถึงการรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับผมในส่วนตำแหน่งของด้านบนก็จะบอกถึงเวลานะครับผมโหมดการขับขี่นะครับผมเกียร์ แล้วก็อุณหภูมิภายนอกครับ ในส่วนของด้านขวาก็จะบอกเกี่ยวกับความเร็วนะครับผมบอกเกี่ยวกับระยะทางต่างๆนะครับผมไมล์ต่างๆ ในส่วนของด้านบนนะครับผมก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี กดเข้าไปก็จะเป็นการเปิดและปิดครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของที่เก็บแว่นนะครับผมแล้วก็ ตัวกระจกมองหลังก็จะเป็นการ ปรับเพื่อเป็นตัดแสงนะครับผม ในตำแหน่งของคอนโซลนะครับผมก็จะมีตำแหน่ง Wireless Charge แล้วก็ที่วางแก้วให้สองตำแหน่งนะครับผมถัดมานะครับผมเห็นชัดเลยตรงนี้นะครับก็คือหัวเกียร์นั่นเองเป็นการเปลี่ยนเกียร์แบบหมุนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตำแหน่ง เอ่อ Start Stop นะครับผม Air Auto ครับผมเปิดพัดลมแอร์การไล่ฝ้าหน้านะครับผม โหมดการขับขี่นะครับผมเบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Brake Hold ไฟฉุกเฉิน การปิด อี เอส ซี นะครับผมโหมดการขับเคลื่อนนะครับผมเป็น อี วี หรือ เอช อี วี แล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็น Volume นะครับผมแล้วก็การ Restart หน้าจอครับ มาในส่วนหลักของเราเลยนะครับก็คือหน้าจอกลางนั่นเองนะครับผมเป็นหน้าจอมัลติมีเดียขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว ในการสั่งงานในการตั้งค่าต่างๆ ตั้งค่าได้จากตรงนี้เลยครับผม ในส่วนของหน้าจอหลักนะครับผมนี่คือหน้า Home นะครับผมแล้วก็สไลด์ลงมานะครับผมจะเป็นหน้าจอ shortcut ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเราอยากจะตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับผมตั้งค่า shortcut อะไรเองได้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเห็นได้ว่า ปุ่มแอปนะครับจะอยู่ปุ่มตรงนี้นะครับผมเช่นเดียวกับ ยู ไอ ของ Sealion เซเว่น เลยนะครับผมแอปพลิเคชันต่างๆก็รวมอยู่ในหน้าจอนี้นะครับผม ด้านล่างตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีปุ่มต่างๆให้เรากดอย่างง่ายดายอีกนะครับซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้เองด้วยนะครับผมเพียงแค่เรากดค้างครับ หลังจากนั้นก็สามารถปรับแต่งได้ครับผมจะย้ายไปตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผม ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเร็วๆนะครับผมเป็นการตั้งค่าเร็วๆนะครับผมเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ครับผมอยากกดอะไรเร็วๆตรงนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะ มาดูที่การตั้งค่ากันเลยนะครับผมเราจะไปที่ตำแหน่งฟันเฟืองตรงนี้ครับ ถัดมานะครับผมเราจะเห็นได้ว่าเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งทางด้านขวาของตัวหน้าจอและฝั่งทางด้านบนนะครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นหน้าจอเมนูหลักนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นเมนูย่อยนะครับ อ่ามาดูอันแรกครับผมไฟส่องสว่างนะครับผมก็จะมีทั้งไฟภายนอกและ ไฟต้อนรับนะครับ ก็จะเป็นไฟส่องสว่างกลางวันก็คือตัว daytime running light นั่นเองนะครับผมความสูงของไฟหน้าครับผมการเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ระบบการต้อนรับนะครับผมก็คือเราเข้าใกล้ตัวรถไฟก็จะส่องให้ที่กระจกมองข้าง หรือว่าระบบ follow me home หรือ welcome light ก็มีเช่นเดียวกันครับถัดมาพวก ประตูและกระจกต่างๆนะครับผมจะเห็นได้ว่าตัวนี้มีปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ ก็เลยมีระบบนี้ด้วยก็คือขึ้นกระจกเองอัตโนมัติเมื่อฝนตก นะครับผมเวลาเราลืมขึ้นกระจกไว้นะครับ ก็ขึ้นเองให้อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็การตั้งค่า เอ่อเอากระจกลงต่างๆนะครับ ผมสามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้เลย มาที่ตั้งค่าการล็อกนะครับผมเราสามารถ ตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับผมเป็นรหัสผ่าน เราต้องใส่รหัสผ่านยืนยันก่อนที่จะขับขี่นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นระบบ ล็อกรถอัตโนมัติเมื่อขับขี่เกินความเร็ว แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมถัดมาจอแสดงผลนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้หลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ รวมถึงตรงนี้เสียงนะครับผมเราสามารถปรับแต่งเสียงของต่าง ๆ ได้นะครับผม Equalizer ก็ปรับได้เช่นเดียวกัน การแจ้งเตือนต่าง ๆ นะครับผมให้เขาแจ้งเตือนเป็นคำพูดอะไรได้บ้างนะครับผมสามารถ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ แจ้งว่าเชื้อเพลิงต่ำนะครับผมอะไรต่างๆ สามารถ เปิดได้นะครับผมรวมถึงตรงนี้ครับระดับเสียงการแจ้งเตือนนะครับผมจะให้เสียงเตือน เบาหรือดังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับหน้าจอหน้าจอก็สามารถเพิ่มลดความสว่างได้นะครับผมการพักหน้าจอเลือกได้สามรูปแบบนะครับผม รวมถึงโหมด ว่าจะเป็นโหมดสว่างมืดหรือว่าอัตโนมัติ แล้วก็การปรับแสงสว่างหน้าจอให้ พอดีกับตัว แสงไฟณตอนนั้นนะครับผมแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ครับก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่เราก็สามารถเพิ่มลดความสว่างได้นะครับผมรวมถึงจะให้แสดงผลอะไรอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยก็คือ จะให้แสดงผลเป็นระยะเอ่อเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เอส โอ ซี หรือระยะทางการขับขี่ว่าวิ่งได้กี่กิโลนะครับผมโดยรูปแบบการแสดงสถานะเนี่ยให้แสดงเป็นมาตรฐาน หรือว่าแปรผันตามเฉลี่ย ตามที่เราขับขี่นั่นเองนะครับ ไมล์ก็จะเปลี่ยนแปลงตามพฤติกรรมการขับขี่ของเรา ถัดมาที่พลังงานนะครับ พลังงานเราก็จะเห็นได้ว่า เขาสามารถ save โหมดได้นะครับผมหรือว่าจะตั้ง auto ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ save ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเลือกได้นะครับผม แล้วก็อยากให้บันทึกค่า save ไว้ไหมเราก็กดบันทึกได้นะครับผมแล้วก็ตั้ง Regen ครับมี Standard กับ High นั่นเองนะครับผมถัดมาที่การชาร์จแล้วก็การคายประจุนะครับผมเราสามารถตั้งค่าการชาร์จแบบอัจฉริยะได้นะครับก็เป็นการตั้งเวลาชาร์จล่วงหน้าได้นั่นเองนะครับ เปิดปิดต่างๆเสร็จแล้วก็จะเป็นการล็อกหัวชาร์จนะครับผมจะให้ เปิดการทำงานก็คือล็อกไว้นะครับหรือว่าไม่ล็อกหรือว่าอัจฉริยะอัจฉริยะนี่คือว่าถ้าเราชาร์จเต็มสามารถปลดล็อกเองอัตโนมัตินะครับผมรวมถึงตรงนี้เลยครับฟังก์ชัน วี ทู แอล นะครับฟังก์ชันการจ่ายไฟนอกสถานที่นะครับว่าอยากให้ ปล่อยไฟเนี่ยกี่ชั่วโมงเราสามารถตั้งได้นะครับรวมถึงเมื่อเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ต่ำเนี่ยให้รถสตาร์ทเองหรือไม่นะครับมีด้วยเช่นเดียวกัน ถัดมาครับเกี่ยวกับรถยนต์ก็เกี่ยวกับการควบคุมพวงมาลัยครับผมให้หนักให้เบานะครับผมสามารถสั่งได้นะครับเบรกก็เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ให้ เบรกสี่ล้อให้เท่าๆกันทั้งหน้าและหลังหรือไม่นะครับก็จะทำให้รถมีความ smooth มากขึ้นนะครับผมก็คือการจอดรถแบบสะดวกนั่นเอง การปิดระบบ อี เอส ซี นะครับ อี เอส ซี off ก็จะมีปุ่มอยู่ที่คอนโซลเกียร์อยู่แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็การตั้งค่าในโหมดสปอร์ตนะครับว่าให้จดจำ ไว้หรือไม่ครับ ในส่วนของการขับขี่แบบสะดวกสบายนะครับให้เขา พับกระจกมองข้างเองหรือไม่เมื่อเราล็อกรถนะครับผมแล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้เขาทำงานเองหรือไม่นะครับสามารถติ๊กตรงนี้ได้ ส่วนการดูแลรักษาครับผมเราก็จะตั้งค่าเตือนล่วงหน้าได้นะครับว่าอีกกี่วันอีกกี่กิโลเนี่ยเข้าเช็คระยะนะครับผมเป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ ส่วนระบบซ่อมบำรุงนะครับผมตัวนี้ก็คือการยกก้านปัดน้ำฝนด้านหน้านั่นเองนะครับเพียงเรากด นะครับก้านปัดน้ำฝนก็ยกขึ้นมานะครับ ส่วนระบบ เอ ดี เอส นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถตั้งค่าระบบต่างๆได้นะครับเช่น ไอ ซี ซี นะครับผมถ้าไม่อยากให้เขาทำงานเลยก็คือปิดทิ้งไปเลยนะครับปุ่ม ไอ ซี ซี บนพวงมาลัยก็จะไม่ทำงานนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Blind Spot นะครับผมก็จะเห็นได้ว่า รถรุ่นนี้นะครับ Seal ไฟว์ จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆของเรา เพราะถ้าเราเปิด Blind Spot นะครับผมเขาจะเปิดการทำงานของด้านหลังและด้านข้างทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Detection นะครับผม อาร์ ซี ดับเบิลยู นะครับเตือนเมื่อรถเสี่ยงต่อการชนด้านหลังนะครับผม อาร์ ซี ที เอ ครับผมเตือนมุมอับสายตาขณะถอยหลังและ Door Open Warning นะครับเมื่อเปิดจะเปิดทั้งสี่ระบบนี้เองอัตโนมัติ แต่ในรุ่นอื่นสามารถแยกเปิดได้ในแต่ละระบบครับผมถัดมาครับผม Lane Departure นะครับผมเราก็มีทั้งเตือนนะครับผมเป็น Warning นะครับก็เตือนโดยรูปแบบเตือนโดยการเตือนนะครับผม เป็นการเตือนด้วยเสียงเตือนด้วยการสั่นที่พวงมาลัยทั้งคู่นะครับผมส่วน Lane Keep Assist นะครับผมก็คือดึงกลับนั่นเอง นะครับผมหรือว่าปิดก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาครับเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับผมก่อนจะเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเนี่ย มีระบบนี้เตือนก่อนนะครับว่าให้เตือนรถคันข้างหน้าว่าเราเข้าใกล้มากเกินไปหรือเปล่านะครับผมมีทั้งช้านะครับปานกลางแล้วก็เร็วนั่นเองนะครับ ถัดมาอันสุดท้ายตรงนี้ครับก็คือ การอ่านป้ายจราจรนั่นเองว่าให้อ่านป้ายจราจรหรือไม่นะครับ แล้วก็ระบบช่วยจอดก็คือ parking sensor นั่นเองครับ ส่วนสุดท้ายตรงนี้จะเป็นระบบนะครับผมก็จะเป็นการเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi Bluetooth นะครับผมหรือทั่วไปตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งเวลาต่างๆนะครับผมภาษาต่างๆแล้วก็ดูเวอร์ชันระบบครับสามารถดูได้จากหน้าจอนี้ การออกก็แค่กดตัว Home ตรงนี้นะครับออกมา ด้านล่างก็จะเป็นการตั้งค่าแอร์ต่างๆนะครับเราสามารถกดตรงกลางตรงนี้ครับผมจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับแอร์ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม ความเร็วพัดลมนะครับผมการเพิ่ม ลดอุณหภูมินะครับผมการทำ อุณหภูมิเต็ม max เลยนะครับผมไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับผมการหมุนเวียนอากาศภายในรถนะครับผมหรือว่าเปิดพัดลมอย่างเดียวตรงนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็การ เปลี่ยนนะครับอุณหภูมิโดยการแตะสามนิ้วนะครับผมก็ทำได้เช่นเดียวกันครับก็คือแตะสามนิ้วนะครับแล้วสามารถเลือกได้นะครับผมแบบนี้นะครับผมหรือว่าเลื่อนขึ้นลงก็จะเป็นอุณหภูมินะครับไม่ว่าจะอยู่หน้าไหนนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนหน้าจอนะครับผมหน้าจอกล้องรอบคันนะครับผมก็จะเห็นอย่างหนึ่งว่ามุมมองกล้องรอบคันเนี่ย ก็จะเป็นมุมมองที่แตกต่างจากรุ่นอื่นนิดนึงนะครับผมเป็นมุมมองที่เห็นไปด้านหน้ามากขึ้นนะครับผมเป็นมุมล้อและด้านหน้ามากขึ้นนะครับผม ก็จะมีโหมดโปร่งแสงเหมือนเดิม แล้วก็หน้าจอข้างบนเนี่ยครับก็จะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะแสดงผลต่างๆอยู่เช่นเดียวกันนะครับว่าตอนนี้มีการต่อ Wi-Fi นะครับมีการแจ้งเตือนนะครับผมมีการต่อบลูทูธอยู่มีการชาร์จไวเลสนะครับ จี พี เอส กำลังทำงานอยู่นะครับผมแล้วก็คำสั่งเสียงตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่แล้ว
ฉันอยู่นี่
ถัดมาในแอปต่างๆของเรานะครับผมแอปต่างๆของเราเนี่ยสามารถโหลดเพิ่มเติมได้จาก BYD Store นะครับ BYD Store เนี่ยก็จะสามารถโหลดแอปต่างๆที่เราต้องการสามารถติดตั้งได้นะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้มี YouTube แล้วนะครับ แต่ YouTube เนี่ยจะเล่นได้เฉพาะเข้าเกียร์ P เท่านั้นนะครับผมมีเบราว์เซอร์มีคาราโอเกะต่างๆนะครับผม แล้วก็ ตัวตัวนี้นะครับผม Apple CarPlay Android Auto ก็ยังให้มาอยู่นะครับผมแล้วก็ Spotify ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานทั้งภายในและภายนอกตัวรถของ BYD Seal ไฟว์ DM-i Super Hybrid ขอให้ทุกท่านใช้รถได้อย่างปลอดภัยและเพลิดเพลินไปกับรถ BYD สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ